ทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรค่ะ ในวันนี้ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้านะคะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมา สิบหก ปีค่ะ ในวันนี้มีโอกาสที่จะมาร่วมรับการบ้านกับพี่น้องอีกหลายท่านนะคะ เป็นวันที่สองของช่วงนี้นะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราเริ่มมีการส่งการบ้านกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด วันวานที่ผ่านมานะคะ สำหรับ ในช่วงนี้เราก็จะมีการส่งการบ้านอยู่ทั้งหมดตลอดช่วงนี้คือ สี่ วัน รวมกัน สี่ วันนะคะ วันที่สองของ การส่งการบ้านในวันนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรนะคะ มาร่วมส่งการบ้านร่วมกัน โดยที่ผู้ที่จะมารับการบ้านร่วมกันในวันนี้ อาจจะขอแนะนำตัวตามลำดับนะคะค่ะท่านต่อไปดรผุษดีเจริญวยเจตเชิญค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นวิ่งบุญนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการส่งการบ้านแล้วนะคะ เมื่อวานเพื่อนพี่น้องที่มาส่งการบ้านนะคะ ก็มีส่วนที่ทำให้เราได้ทบทวนใคร่ครวญนะคะ การกระทำของเราค่ะ บาง เหตุการณ์หรือพฤติกรรมบางอย่างนะคะ เราก็ไม่เข้าใจตนเองเหมือนกันว่าทำไม เราก็รู้ว่ามันไม่ได้ดี มันมีดีดีกว่านี้ แต่ทำไมเรายังทำอยู่ค่ะ ก็พอทบทวนย้อนหลัง อ้อ เรามีเหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ไปหาถึงต้นรากของเหตุการณ์เนี่ยค่ะ เราก็จะไม่ได้เข้าใจตนเอง เราก็จะไม่สามารถลดละเลิกพฤติกรรมนั้นๆได้ค่ะ แล้วก็คิดว่ากิจกรรมการส่งการบ้านนี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ยินดีนะคะ ที่วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราจะมาร่วมทำกุศลนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปพี่พยาบาลนะคะ อดีตพยาบาลนะคะ พี่โสภาหนำข้อค่ะ พี่โสภาอยู่ทางภาคใต้เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรเจเพชรราชนที่เคารพอย่างยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกนะคะ หกสิบหก ปีจิตอาสาจากสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็วันนี้ยินดีค่ะที่จะได้มารับฟังพี่น้องส่งการบ้านอีกวันหนึ่งค่ะค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะน้องกุ้งประภัสสรค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประภัสสรวาลี อายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นเตรียมจิตอาสาสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอยู่กรุงเทพค่ะ เดิมก็คิดว่าจริงๆการเรียนวิชารามเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าใช้เวลานานนะคะ แต่เวลาผ่านไปไวอะค่ะ จนมารู้ตัวอีกที โอ้ ครบ ครบเจ็ดปีแล้วอะค่ะ จะบอกว่าในการมาเรียนแล้วช่วงนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นคุณสมบัติของผู้มาเรียนนะคะ เพราะสมัยก่อนอะไม่มีการส่งการบ้านแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มีการส่งการบ้านก็ทำให้ทุกท่านที่มาเรียนนะคะ พัฒนาได้เร็ว กุ้งจะบอกได้ว่ากว่ากุ้งจะจะมาเหมือนทุกท่านที่เพิ่งมาเรียนเนี่ย กุ้งใช้เวลานานมากเลยนะคะ มัวไปโตเต๋อะค่ะ แต่ขณะที่ทุกท่านที่มาเรียนนะทุกวันนี้ค่ะ ได้ประโยชน์อะค่ะ แล้วก็เรื่องราวอย่างที่ดรเฉงบอกอะค่ะ ว่าจริงๆเนี่ยพอเรามาย้อนอดีตอะค่ะ เราก็จะได้ตัดกิเลส ก็จะบอกว่าอดีตที่ฝังลึกของเราอะค่ะ ก็อาจจะทำให้เราอะค่ะ มีกิเลสที่ฝังแน่น แล้วก็เกาะตัวมาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ การได้มาอยู่ในห้องนี้อะค่ะ ได้รับคำชี้แนะอะค่ะ ก็เป็นประโยชน์ที่ทำให้เราอะจะมีความผาสุก เชื่อว่าทุกท่านที่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ยกมือสอบอะค่ะ ลองยกมือดูนะคะ เมื่อท่านกล้ายกมืออะค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่า เออ จริงๆเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยในการที่จะมาสอบค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนการเรียนของสถาบันวิชารามของเรา หรือการเรียนหลักสูตรการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นการเรียนเรียกว่าออนไซต์นะคะ ก็คือเรียนในสถานที่พี่น้องจะต้องเดินทางมา แล้วพอเรียนเสร็จเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านของแต่ละท่านไป ทำให้โอกาสของการที่จะเจอกันอีกก็อยู่ที่ว่าพี่น้องจะมาค่ายมาเข้ารับการอบรมอีกกี่กี่ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่ที่มีการพัฒนาในการดูแลตนเองได้ในการพึ่งตนเองได้นี่จะใช้เวลาในการที่จะมาเข้าค่ายติดต่อกันต่อเนื่องหลายครั้งนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นยุคการเรียนออนไลน์นะคะ ทำให้พี่น้องไม่ต้องมาถึงสถานที่ก็ได้ สามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ในลักษณะของการอบรมเป็นหลักสูตรเลยนะคะ อย่างตอนนี้ที่เราจัดหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกให้พี่น้องได้เข้ามาเรียนรู้เดือนหนึ่งก็สองรุ่นนะคะ และนอกจากนั้นหลังจากกลับไป หรือคือหลังจากจบหลักสูตรนะคะ เหมือนเราเข้ามาเรียนออนไซต์แล้วก็กลับบ้านเนี่ยค่ะ หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยกลับบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันในระหว่างที่เรียนก็ติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดนะคะ เท่ากับว่าคำว่าโลกไร้พรมแดนนี่เกิดขึ้นมาเป็นประโยชน์กับทุกชีวิตนะคะทำให้เราสามารถที่จะได้หมู่มิตรดีในการที่มาร่วมกันล้างกิเลสลดละเลิก สิ่งที่เป็นพิษโทษภัยกับชีวิตของเรานะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปเรายังมีพี่น้องเราที่จะมารับส่งการบ้านจากทางภาคกลางค่ะ เชิญกิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมพี่น้องครูรู้พี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็กิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทค่ะสถาบันวิชารามค่ะตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการรับส่งการบ้านนะคะก็รู้สึกมีความยินดีนะคะที่จะได้มา นั่งรับฟังนะคะการบ้านเพราะว่ายิ่งฟังยิ่งสนุกค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าซีรีส์นะคะมันเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องของในความเจริญในธรรมของแต่ละท่านนะคะก็วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านค่ะมาร่วมรับฟังและร่วมส่งส่งการบ้านร่วมกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางต่างประเทศนะคะ พี่ตัวเพชรแก่นพุทธมาร่วมรับการบ้านกับเราด้วยค่ะ เชิญพี่ตัวค่ะ
ครับเคารพอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องจิตอาสาและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ชื่อตัวเพชรแก่นพุทธ พลศักดิ์สุขยิ่งอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตรเจ็ดปี เป็นผู้รับใช้และก็ เป็นทีมของจิตอาสาต่างประเทศสวนป่านาบุญหก ยินดีที่เข้ามาร่วมรับ การบ้านจากนักศึกษา และก็จิตอาสาทุกท่าน การ เข้ามาร่วมกับหมู่มิตรดีเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งทำให้เรามีจิตใจ เบิกบานความผาสุก ในร่วมมิตรหมู่หมู่มิตรดีทุกท่าน จะเป็นการ ถึงแม้จะเราจะอยู่ ต่างประเทศแต่ว่าก็เหมือนอยู่ใกล้กันในการเข้าค่าย คือเป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งของโลกออนไลน์ในช่วงนี้นะครับก็ยินดีที่ได้เข้ามาร่วมรับรายการครับ
ค่ะ ในวันนี้พี่น้องเรายกมือรอส่งการบ้านแล้วค่ะ ท่านแรกของวันนะคะ มาจากต่างประเทศค่ะ เชิญพี่เทใจถึงศีลค่ะ
เปิดไมค์